สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นเกม Free Fire ในโหมด CP4 นะคะอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราเข้าไปดูนี้ก่อนนะคะ เข้ามาเลยได้อะไรเนี่ย โอเคนะคะ เราก็อาจจะพูดเสียงเบาหน่อยก็ขออภัยนะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยด้วยนะคะ โอเคนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะ
Another lap completed.
เราก็จะมีตัวแค่นี้เนาะตอนนั้นเห็นว่าเยอะๆอยู่เราโดนแฮ็กรหัส เราก็เลยต้องมาดูแล้วก็มาเล่นใหม่ทั้งหมดเลย ตอนนี้นะคะ เราก็จะเล่นแต่โหมด เราก็จะเล่นแต่แรงเนาะเราก็ไม่ค่อยจะไปเล่นไม่แทบเล่นเลยแหละไม่เล่นเลยแหละ CP4 เราก็จะไม่เล่นเลยแหละแรงมันก็เลยไม่ขึ้น มีประวัติเราเนี่ย นี่นะคะเลเวล24โดนแฮกรหัสอันนี้คือแบบ ส่วนมากให้แต่เพื่อนแบกนะคะทุกคน แรงก็เลยเพิ่มขึ้น บางครั้งก็จะอะไรวะ แคมป์บ้านเป็นบางครั้งส่วนมากก็ไม่ได้ยิงหรอก ให้แต่เพื่อนได้ยิงเยอะ นี่
Who wants to go for a run?
เราจะพาไปดูตัวเพื่อนเราอีกนิดนึงนะ เอ๊ะแป๊บนึง นี่ ประวัติ พี่ที่อยู่โรงเรียนเราเอง นี่ เขาก็ตึงกว่าเราแหละเราให้แต่เพื่อนแบก แรงก็เลยเยอะกว่าเขา นี่เพื่อนรักเรานี่ นี่เขาก็จะอยู่ นี่แหละ ค่ะ เอ๊ะแป๊บนึงสิ เราก็จะมีอีกคนนึงนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูก่อน นี่ตึงกว่าเราเยอะเลย แต่วันนี้เราก็จะไปเล่นโหมดที่สี่เนี่ย แรงมันน้อยมากเลยอะฝีมือในการเล่นเราก็อาจจะกระโปกนะจ๊ะอย่าว่ากันเลย ว่าแรงแค่เนี้ยนายฝีมือกระโปกแบบนี้ ส่วนมากเพื่อนแบกค่ะทุกคน ตัวเองยิงได้สองสามคิวบางครั้งก็คิวมีบางครั้งก็ไม่มีเลย นะคะทุกคน แปดสามเลยแฮร์รี่ เราก็จะมาเล่นแบบ ถ้าไม่ได้จริงจังอะไรมาก
Apparently, I'm special enough to be the chosen one.
เนาะ โอเคโอเค โอเค นี่ปิดใหม่เลย เราเล่นตัว carry นะคะทุกคน นี่ เราก็จะวิ่งเดี่ยวอย่างเดียวเลยค่ะ ไม่รอเพื่อนเลย นี่แหละคือเหตุผลที่ตายง่าย เดี๋ยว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  มาทางนี้ก่อนเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย อ้ามีคนไปกันแล้วเราก็ไม่กล้าสู้จะออกไปสักเท่าไหร่ อ้าวมีคนมาแล้วมีคนสลบ น่าแตก เอ้ยมา
First blood.
ฝีมือก็ไม่ได้เยี่ยมอะไรหรอกนะคะทุกคน นี่คนหนึ่งดีกว่า เออไป ไม่นะไม่นะ เพื่อนอย่าตายนะเพื่อนสู้ๆเพื่อน อย่าตาย เพื่อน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 ได้ซื้อปืนปะเนี่ย พันยาก่อนพันยาก่อนไปดูคนหนึ่ง ดู carry carry แตกโอเค ทีมเราจบแล้ว จบทีมเรา จบเลย มาไม่เป็นไรเราใหม่อีกครั้ง
Don't give up. That's not how you win a race.
มา โอ้ย มีคนติดใหม่ด้วย แล้วก็ทุกคน เลยวันนี้ ไปกันเลยเพื่อนไปกันเลย ไปกันเลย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  เอ๊ะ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 คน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  เดี๋ยวเราเก็บ airdrop ตรงนี้ดีกว่าเราเก็บ airdrop ตรงนี้ มันผิดอันนั้นไหมอะโอ้ยเพื่อนระวังตาย airdrop ลงมาใส่ไม่รู้เลยนะ ฉันเคยโดนมาแล้ว ตอนที่ฉันเพิ่งเริ่มเล่นนะ เดี๋ยวเพื่อนอย่าเพิ่งบวกอย่าเพิ่งบวกจะปิดไอ้บวกกันทำไม อุ้ยระเบิดเพื่อนระเบิดระเบิดระเบิด ระเบิดสองลูกเลย อ้าวนาน เออช่วยด้วย เพื่อนช่วยด้วยสิ โอ้แตกเลย เพื่อนสู้ๆ สู้ๆเพื่อนสู้ๆเลย ดูไว้ดูไว้ดูไว้เพื่อนเลย เออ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  พี่แก้ว ไปดูอีกคนนึงไปดูอีกคนนึง อีกคนนึงแคลรี่เลือดทำไมไม่กันยาคนนี้ ทุกคนไม่กันยา แต่ฉันตายก่อนใครเลย มันจะเป็นไม่ได้หรอก
Kill.
นายสู้ๆเพื่อน นายสู้ๆเพื่อนเออ เย้1-1แล้ว1-1แล้ว1-1แล้ว หนึ่งแล้ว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  เลยจริงก็ไม่ต้องการ ก็ไม่ ต้องเกินเกินดีบาบาบาใจ จ้า อืม อืมอืมอืม อืมเดี๋ยวไปเก็บปืนไปเก็บปืนไปเก็บปืน ตัวนี้ตัวนี้โหดกว่าตัวนี้โหดกว่าตั้งเยอะหลายเท่าด้วย โอ้ยเทปก็เป็นได้เบอร์วันนี้ โอ้เสียงคนไหนที่นี่ของมันนะคะ โอ้ย ชนะอยู่แล้วเชียว
ช่วยด้วย
ช่วยได้อะไรช่วย ก็ โอ้ โอ้ฉันก็เลงเพื่อนบุกเลยบุกเลย เลยเลยนั่น เอ๊ะฆ่าไม่ได้สักคนหนึ่ง ชุบหน่อยชุบหน่อย ชุบหน่อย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 
Double kill.
บอกให้ชุบไม่ชุบ มันบอกให้ชุบไม่ชุบนะ
I don't give up.
ไม่เป็นไร
That's not how you win a race.
ไม่เป็นไร เออเลขสอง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 โอ้เสียงคนละก็จะดังหน่อยนะคะทุกคนไม่สนใจมาเลยอย่าซีเรียสซีเรียสเสียงอะไรก็อย่าไปซีเรียสนะจ๊ะ โอ้เสียงคนดังเลยเบาๆเออโอ้ยใจ จะขาด โอ้ยใจ จะขาด โอ้ยมีฉัน กูก็ออกไปไม่ได้ โอ้ยสตาร์ หัวเชีย เจอคนแล้วเจอแล้ว นี่แหละคนนี้แหละจะต้อง ตายซ้ำนะ มาชุบกันแล้วนะ มาชุบด้วย ตีเพื่อนมันก็ มาชุบก่อน มาชุบก่อน เอา
Double kill.
แตกไป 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 เอาเล่นปืนอะไรเนี่ย ปืนอะไรก็ไม่รู้ โอ้ย
Triple kill.
จบ จบแล้ว จบแล้ว ชีวิตฉันอย่างนี้ก็ต้องตาย ตายไป ตายสิตาย
I don't give up. That's not how you win a race.
เอาไปเลย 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 ด้วย ไปด้วย ไปด้วย เอาไปด้วย เอาไปด้วย ไปด้วย เอาไปด้วย ด้วย ไปด้วย เอาไปด้วย อะไร เอาไปด้วย โอ้ย คนที่บ้านก็จะเยอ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 ะตายนะคะ อะไรอะไรเสียงดังเลย คนเสียงดัง สนานามีวันมีเสน่ห์ในวันที่พ้นปาเธอที่ทิ้งแกมาไม่โอ้ยไป แต่ฉันก็ไม่กล้าพูด ฉันก็ไม่ได้ปวด ฉันก็ไม่ได้ปวด
First blood.
น่ะ
Double kill.
โอ้ย มันเสียงดังเลยนะทุกคน โอ้ ทุกคน ทุกคน แตกกันหมด แพ้ไปคน ไปเลย เอาใหม่นะจ๊ะ เพื่อนจ๊ะ แพ้ก็รู้ว่าแพ้ เออ จบ มีแค่นี้แหละค่ะทุกคน เดี๋ยวจะมาอัดให้ดูอีกครั้งนะคะ โอเค โอเคเนาะ โอเค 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 ไปก่อนนะจ๊ะ